งานชาติพันธุ์สีสันแห่งล้านนาค่ะ ซึ่งเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการท่องเที่ยวชุมชน ชูอัตลักษณ์ที่หลากหลายของกลุ่มชาติพันธุ์ค่ะ นายศักดิ์ชัย คุณานุวัฒน์ชัยเดช รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ แถลงการจัดงานชาติพันธุ์สีสันแห่งล้านนา เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน วิถีชาติพันธุ์ ซึ่งจะจัดที่ศูนย์การค้าเมย่าเชียงใหม่ไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ในวันที่ 2-6 เมษายนนี้ และที่เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ต 22-26 เมษายน โดยภายในงานมีการจำลองวิถีชีวิต วัฒนธรรม สินค้าและหัตถกรรม การท่องเที่ยวเชิงอาหาร การจัดนิทรรศการ การแสดงศิลปะวัฒนธรรมและดนตรีของผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยว กลุ่มท่องเที่ยวโดยชุมชน และกลุ่มชาติพันธุ์ค่ะ
คุณผู้ชมครับจังหวัดเชียงใหม่มีกลุ่มชาติพันธุ์ 7 กลุ่มนะครับได้แก่ปากากยอ ม้ง อิวเมียน อาขา ลาหู ลีซู และละว้า รวมถึงชนกลุ่มน้อยต่างๆ อีก 6 กลุ่มสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ครับร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เล็งเห็นถึงความสำคัญและความหลากหลายของวิถีชีวิตจึงได้จัดกิจกรรมครั้งนี้ขึ้นเพื่อให้นักท่องเที่ยวที่ได้เดินทางเข้ามาสัมผัสวัฒนธรรมชาติพันธุ์ล้านนาที่หลากหลายทั้งความเป็นอยู่อัตลักษณ์และภูมิปัญญาภายใต้การท่องเที่ยวรูปแบบใหม่แบบ New Normal ครับ